ถ้าอย่างงี้ ดูว่าขนาดอาวุธยังขาดแคลนอย่างงี้แล้วโอกาสที่จะ ฮุนเซนอยากจะรบจริงๆเนี่ยมันก็คงน้อยแล้วสิถ้าอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยมันก็
ไม่คือมันถอยไม่ได้ไงเพราะที่เราต้องย้อนไปคุณชละไอ้ฮุนเซนเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันคิดการใหญ่ไงมันสมรู้ร่วมคิดกันมันจะเอาน้ำมันในอ่าวไทยมันถึงสร้างสถานการณ์ที่ตาควายตาเมือนโทมปะทะกันไงเข้าใจไหมแต่ว่าพอตอนหลังอ่ะมันเจอทหารไทยมันเอาจริงไงมันฆ่าตายเป็นเบื่อถูกไหมแล้วการที่มันมายิงประชาชนเราทหารมันยิ่งยอมไม่ได้ถูกไหมฮะอยู่ดีมันมายิงเซเว่นเรายิงโรงพยาบาลเราเนี่ย เอ้าคนปกติธรรมดา มันทำกันที่ไหนอ่ะ ไอ้ฮุนเซนมันกล้าทำอ่ะใช่ไหมเราก็เล่นมันหนักพอเล่นมันหนักตอนนี้มันก็ทำเป็นพื้นฮัททิฮัทใช่ไหม ไอ้ละครมันพล็อตไว้ ก็พังทลายหมดถูกป่ะเพราะผู้ในการสร้าง ผู้ลงผู้ร้ายพระเอกนางเอกอะไรแม่งไปหมดแล้วตอนนี้หนังเรื่องนี้จบไปแล้ว ใช่ไหมขาดทุนในการสร้างก็เจ๊งไปแล้วตอนนี้มันก็มาฮึดฮัดกับเราต่อบอก นั้นเดี๋ยวกูจะเอามึงอีกมันก็มากวนตีเราใหม่ก็คือส่งม็อบมามั่งที่ทัพภาคหนึ่งใช่ไหมมันจัดทัพภาคสองมันก็กะว่าจะเอาเราบอกมึงกวนตีนกูปิดด่านมึงเลย นะพอปิดด่านมันก็ปากเก่งนะตอนแรกตอนนี้เริ่มหงอยแล้วอ่ะถูกไหมฮะเพราะมันเคยอ่านว่าไอ้ที่ผ่านๆมาไอ้พวกสมคบคิดกับมันเนี่ยก็เล่นกันเป็นละครแล้วเจรจาเจรจาแล้วก็จบไป มันถึงกอด MOU แน่นเลยอ่ะ ใช่ไหมเพราะ MOU เนี่ยมันเป็นทางออกของไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะทำผิดยังไงช่างมันบอกอันนั้นไปประชุม RBC เอาไปประชุม GBC ไปประชุม JBC แล้วพอประชุมเสร็จแล้วก็สรุปมามึงก็ละเมิดกูอีก เพราะตามหลักฐานมันละเมิดเรามา600กว่าครั้งอ่ะ เราทำหนังสือประท้วงไป400กว่าฉบับ นี่มันเป็นที่มาที่ไปอ่ะ
อ๋อท่าน รังสีอ่านว่าไอ้ที่รบกันคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นละครที่พล็อตกันระหว่าง เขาเรียกว่า
ผู้สมคบคิดอ่ะ
ผู้สมคบคิดข้ามประเทศระหว่างไทยกับเขมรสมคบคิดกันแล้วเสร็จปุ๊บก็จะสร้างละครเรื่องรบกันเพื่อที่จะเอาพลังงานในอ่าวไทยใช่ไหมครับมันประมาณไหนฮะยังไงฮะ
ก็กะ ไม่ก็กะลบไม่ฮะก็กะลบกันเสร็จใช่ไหมก็เดี๋ยวเจรจา
ละคร
ใช่ไหมเข้าสู่โต๊ะเจรจาอ้าวเจรจามาถ้าเกิดไอ้ฝ่ายเราสมรู้ร่วมคิดก็บอกมึงจะลบกันทำไมวะ อยู่ประเทศติดกันเอาน้ำมันมาแบ่งกันดีกว่าใช่ไหม คราวนี้
ซึ่ง
ไอ้ที่แผลมันแตกว่ากองทัพมันไม่เล่นด้วยไงพวกทหารชุดนี้เขาไม่เอาด้วย
เขากองทัพดันเอาจริง
ใช่เอาจริงไงไอ้ฮุนเซนก็บอกไอ้เฮียไหนมึงบอกกูว่าพล็อตละครไง มึงล่อกูตายไป 4-5 พันคนแล้วมันผมเชื่อด้วยมันกะว่าคืนวันนั้นอ่ะมันโถมกำลัง BHQ ก็มามันกะยึดตาควายเนี่ยเดี๋ยวมันจะต่อรองไปถึงไอ้น้ำมันในอ่าวไทยอ่ะเชื่อผมเนี่ย
โอ้โห
อ้าวคุณพัชระผมไม่ได้เพ้อเจ้อนะคุณจะย้อนกลับไปเนี่ยอยู่ดีทำโทรมาอันวามึงรีบจัดประชุมเลย เอาถูกไหมฮะ
อืม
มันมีอะไรที่แปลกๆไหมเอานี้ดีกว่า
อืม คือตอนนั้นนี่คือหางจุกตูดแล้วรู้ว่าทหารไทยเอาจริงตายห่าแล้วทหารไทยเอาจริง
ใช่ มันคิดไม่ถึง
อ่า อืมอืม
มันคิดไม่ถึงไงไอ้ฮุนเซนมันก็คงโกรธนะบอกอ้าวไอ้ห่าไหนมึงบอกมึงสั่งได้หมดไง
อืม
ใช่ไหมแล้วตอนนี้มันก็ฮึดฮัดเราต่อใช่ไหมใช่ไหมแล้วดูได้ว่า มันใช้ไอ้ที่ประชุม GBC ที่เกาะกงใช่ไหมพอประชุมเสร็จปุ๊บทางเราเริ่มเผยไตเลยเราอาจจะเปิดจุดผ่อนปลนบางจุดใช่ไหมได้จุดผ่อนปลนตรงนั้น ตรงจันทบุรีตราดคืออะไรก็ไอ้บ่อนท่าเส้นไง ที่แม่งมีถนนเข้าไปแล้วอ่ะนะคนไทยวันนี้ต้องตามให้มันให้ทันนะไอ้พวกสมคบคิดพวกเนี้ย ผมมาศึกษาผมมาตามมันมาตลอดเนี่ยผมแล้วผมก็แกะทีละอย่างไอ้ทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันคิดแบบนี้
อืม
อ่ะคุณเห็นมาพอประชุมนะมันก็บอกอ่ะเจรจา GBC ที่เกาะกงเอาแหมหวานชื่นเลยจับมือกันสั่นมือกันยิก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 เอากลับมาพูดแบบขึงขังเลย เดี๋ยวทางกัมพูชาเขาจะยอมแล้วที่จะกู้ระเบิดปราบสแกมเมอร์แต่เดี๋ยวเราก็จะเปิดจุดผ่อนปลนบางจุดใช่ไหม แล้วมึงเลือกเปิดจุดผ่อนปลนที่จันทบุรีตราดเพราะอะไรอ๋อมึงสร้างถนนไปตรงท้าไอ้บ่อนท่าเส้นนี่หว่า ถูกก็เปล่า
ละครรอบนี้เนี่ย มีคนบอกว่าเห็นมาแล้วอย่างน้อย2ครั้งแล้วครั้งที่3ก็คือครั้งนี้นะฮะ2ครั้งก็คือครั้งก่อนก็ทำเป็นลบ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 กันแล้วเสร็จปุ๊บเปิดโต๊ะเจรจาหาสันติภาพแล้วก็ไปจัดการกันบนโต๊ะนะครับอย่างเช่นเรื่องของ ปราสาทตาเมืองธมอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไทยเราเคยล้อมรั้ว ไว้ จะขึ้นมาเนี่ยต้องเปิดรั้วให้ด้วยนะแต่ถ้าพอรบกันตอนปี54ปุ๊บเปลี่ยนนายกเปลี่ยนอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ไปเจรจาแล้วก็เปิดให้เขมรขึ้นมาลาดตระเวนร่วมเลยคราวนี้
ครับ ก็รื้อทิ้ง อ่า อ่า ก็รื้อทิ้ง ก็นี่ไงฮะ มันเป็นเพราะละครกันหมดอ่ะ นะมันสร้างฉากขึ้นมาเรื่อยๆถึงบอกว่าเราโชคดีคือทหารยุคนี้มันไม่เอาด้วย ถ้าทหารเอาด้วยนี่จบเลยนะมันก็หมกเม็ดกันไปแบบเมื่อก่อน
แล้วทหารยุคนี้ยังจะคงแผนยุทธบดินทร์นี้ต่อไปไหมครับท่านรังสี
ถ้าชุดนี้ยังอยู่ผมมั่นใจว่ายังอยู่แต่ถ้าเปลี่ยนชุดใหม่ผมไม่รู้
คือที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าแผนยุทธบดินทร์เนี่ยก็ทางกองทัพก็บอกว่ายึดเส้น1 ต่อ 50,000 เพราะไอ้เส้น1
นะ
ต่อ 50,000นี่แหละทำให้เรารู้ว่าอ๋อไอ้บ่อนสายตะกูครึ่งหนึ่งมันอยู่ในอธิปไตยไทยไอ้บ่อนตรงท่าเส้นที่ท่านรังสีพูดเมื่อกี้ครึ่งหนึ่งมันอยู่ในอธิปไตยไทย1
ถูก
ต่อ 50,000เนี่ย
ก็นี่ไงผมนึงบอกว่าผลประโยชน์มันเยอะมากไงคุณพัชระและสำคัญคือไอ้คนที่มันมีผลประโยชน์กับเขมรเนี่ยมันดันมีอิทธิพลในแวดวง คนมีอำนาจในเมืองไทยด้วย ตอนเนี้ย มันมีปัญหาใหญ่คือตรงนี้นะคุณพัชระ
อำนาจการเมืองหรืออำนาจทหารเก่า
ทั้งหมดอะพอมันได้การเมืองมันก็มาตั้งข้าราชการก็เอาเป็นพวกมันอีกอะถูกไหมครับ มันเป็นลูกโซ่อะตอนเนี้ย
แล้วทีนี้เราจะทำยังไงถึงเราถึงจะทุบบ่อนสายตะกูอยู่ในอธิปไตยไทยทุบบ่อน ตรงท่าเส้นครึ่งหนึ่งที่อยู่ในอธิปไตยไทยได้เพราะมันต้องเป็นเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญด้วยนะในแง่ของเส้นอธิปไตยของไทยฮะ
อ้าวก็นี่ไงครับ ตอนนี้ไงมันก็ต้องให้ประชาชนกับสื่ออย่างพวกคุณนะกดดันไปเรื่อยๆ ถูกไหม ก็ต้องพูดความจริงกันนะวันนี้คือไม่ต้องเกรงใจกันแล้ว เพราะโอ้โหมันล่อกันเละตุ้มเป๊ะอะตอนนี้ถูกไหมฮะ
แล้วมันจะไปทุบยังไงในเมื่อว่า
คือวันนี้
อย่างสมมติเอาวันที่10เนี่ยยังไม่รู้ว่าเกิดหรือไม่เกิดแต่ขนาดบ้านหนองจานยังชัดๆขนาดนี้อธิปไตยไทย 100% และนี่บอกว่าเขมรก็อ้างครึ่งหนึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้เราจะกล้าทุบไหม
ไม่ก็ผมถึงบอกไงว่าวันที่10เนี่ยมันเป็นการชี้อนาคต ของระหว่างสองประเทศเลยว่า จะเดินหน้าหรือถอยหลัง ถ้าเราไม่กล้าทำเราก็ถอยหลังไอ้กัมพูชามันก็เดินหน้าถ้าเรากล้าทำเราก็เดินหน้าไอ้กัมพูชามันก็ถอยหลังมันมีเท่านี้ คุณพัชรา
ไอ้บ่อนที่ทับอยู่ในอธิปไตยไทยเนี่ยท่านรังสีคิดว่าควรทุบไหมในเชิงสัญลักษณ์
ถ้าคุณไม่ทุบเนี่ยบอลที่3ที่4ที่5มันจะมาอีกเพราะมันจะใช้โมเดลเนี่ยแล้วพอมีอะไรก็เอาโยนเข้าไปประชุม โยนเข้าที่ประชุมเนี่ยมันสร้างไปเรื่อยๆแล้วพอมีเรื่องก็โยนเข้าที่ประชุมอีก คุณไม่ได้ใช่ไหมคุณไม่ได้สังเกตดีๆเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมไปย้อนดูทุกครั้งที่มีเรื่องนะมันจะโยนเข้าที่ประชุมแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าคุยออกมาแล้วไอ้ฮุนเซนมันเสียประโยชน์มันก็จะละเมิดไอ้ข้อตกลงในที่ประชุมมันก็เป็นแบบนี้มาตลอด
ทำไงเราถึงจะขจัดไอ้ ที่มาทำร้ายคนไทยไม่ว่าจะเป็นบ่อนคาสิโน150บ่อนสแกมเมอร์ แล้วก็เว็บพนันซึ่งโอ้โหหนักมากเลยในเวลานี้
ก็ คือแบบนี้ ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยคุณได้ผู้บริหารที่มาจากการซื้อเสียงเนี่ย คุณก็จะเป็นแบบนี้ เพราะมันไม่ยอมใช้บังคับกฎหมายแล้วมันก็นึกถึงผลประโยชน์ คุณเข้าใจไหมคนมันซื้อเสียงเนี่ยคุณคิดว่ามันซื้อมาเพื่ออยากเป็นสสหรือเป็นรัฐมนตรีรับเงินเดือนแค่แสนกว่าบาท ถูกไหมครับเอาคิดแค่นี้ถ้าประชาชนเราเนี่ยยังคิดว่าเขาให้มาให้เงินมาต้องเลือกเขาเนี่ยประเทศเราก็จะอยู่แค่นี้คุณพัชระ ก็ต้องทำใจอ่ะ เพราะว่าคนที่มันจะมาจัดการเรื่องพวกนี้มันก็คือคณะรัฐบาลถ้าคณะรัฐบาลมันมาจากการซื้อเสียงเนี่ยมันก็จบแล้วคุณพัชระทุกประเทศอ่ะ
อืม
คราวนี้เรายอมรับไหมล่ะว่าประเทศเรามันมีการซื้อเสียงกันโมโหลานอ่ะตอนเนี้ย คือวันนี้เรา
จับไม่ได้ด้วย
ไม่วันนี้เราต้องกล้าพูดความจริงกันแล้วว่ามันเป็นอย่างเนี้ย คือจะมาบ่นกันปลายเหตุไม่ได้ผมว่านะ มันต้องเริ่มจากต้นเหตุ
อันนี้เห็นด้วยเพราะว่า ซื้อเสียงมโหฬารแล้วจับไม่ได้เนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่เพราะว่ากกต.
เลือกตั้งปี66นี่ แทบมาให้ใบแดงข้างหลังนี่อีกนานเป็นปีกว่าจะได้เจอใบแดงใบส้มสักใบหนึ่ง
ไม่คุณไพละมันสำคัญตรงที่ประชาชนยอมให้ซื้อด้วยดิอันนี้น่ากลัว
อืม อืม
ถ้าประชาชนเนี่ยนะ มีข้อคิดนิดนึงว่ามึงให้เงินกูมากูรับอ่ะแต่กูไม่เลือกมึงไอ้แบบนี้ทำให้ไอ้พวกนี้เจ๊งเร็วขึ้นถูกไหมฮะ เพราะมันแจกกันโอ้โหคนหนึ่ง50-60 ล้านอ่ะมึงจะแจกแล้วสักกี่รอบอ่ะถ้ามันไม่ได้เป็นรัฐบาลถูกไหมครับ
ตอนนี้เห็นความเคลื่อนไหว
ประเด็นคือ ฮะ
ของพรรคการเมืองแล้วใช่ไหมครับมีการย้ายพรรคย้ายข้างมีการรีโนเวตพรรคยกเครื่องพรรคอะไรต่างๆนี่เข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งแล้วนี่
ครับ ก็เนี่ย ครับ
ประชาชนต้องดูตรงไหนเป็นพิเศษที่จะถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของการเลือกตั้งได้
เอ้า คือ แบบนี้ ผมเป็นประชาชนนะ มันมาแจกเงินผมรับแต่ผมจะไม่มีทางเลือกไอ้หานี่เพราะผมรู้แล้วว่า มึงมาซื้อเสียงกูแล้วมึงต้องเข้าไปโกงแน่ แค่นี้ง่ายๆ แต่ไม่ต้องไปปฏิเสธมันหรอกรับเอาไว้ใช้ แต่เป็นผมอ่ะไอ้คนที่มาแจกเงินผมอ่ะผมรับแต่ผมไม่เลือกมัน ถ้ากับคุณได้สองเด้งเลยคุณได้เงินมาพวกมันด้วยแล้วคุณไปกาคนที่คุณคิดว่าช่วยคุณได้ด้วย
อืม
ช่วยประเทศนี้ได้ อันนี้ง่ายสุด
อ่ะ
ตรรกะเนี้ย
ไหนๆคุยเรื่องเลือกตั้งแล้วท่านรังสีก็เป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะฮะ ให้ฉายภาพเมื่อกี้ที่เราคุยกันมาจะมี2เรื่อง ที่ผมเอาแค่2เรื่องนี้ที่เราคุยกันก็คือ1เรื่องการปราบคอร์รัปชัน
ครับ
และ2 เรื่องแก้เศรษฐกิจเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านรังสี มีนโยบายที่จะอธิบายกับท่านผู้ชมของเราอย่างไงบ้างครับ
คือวันนี้เศรษฐกิจประเทศไทยปัญหามันคือกับดักหนี้ เพราะเรามีหนี้อยู่3ก้อนนะหนี้ภาคธุรกิจหนี้ประชาชนหนี้รัฐบาลเนี่ย3ก้อนเนี่ย48ล้านล้าน เทียบกับงบประมาณแผ่นดินเราประมาณ3ล้านล้านเนี่ยเท่ากับ16เท่า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราติดกับดักหนี้ทั้งรัฐบาลทั้งประชาชนทั้งภาคธุรกิจ แต่คราวนี้เนี่ยเราต้องมาถามว่าในกลไกของเศรษฐกิจไทยเนี่ย องค์กรที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่จะต้อง รีบดำเนินการให้หลุดจากกับดักหนี้ คือประชาชน เพราะประชาชนเนี่ยจะเป็นผู้ เขาเรียกว่าจักรตัวใหญ่ นะถ้าประชาชนเนี่ยมีแรงซื้อเนี่ยเจ้าสัวคนทำธุรกิจก็จะมีแรงขาย ใช่ไหมถ้าสองคนนี้ ประชาชนมีแรงซื้อนักธุรกิจขายของได้มันก็จะเกิดธุรกรรมนะแล้วก็ทำให้รัฐบาลอยู่ได้เพราะอะไรเพราะว่า ไม่ว่ารัฐบาลจะได้ค่าแวตไม่ว่ารัฐบาลจะได้ภาษีเงินได้ค่าธรรมเนียมต่างๆก็ได้จากทั้งภาคประชาชนกับภาคธุรกิจถูกไหมครับ แต่วันนี้พอภาคประชาชนเสร็จ พอภาคประชาชนเสร็จติดกับดักหนี้ภาคธุรกิจเสร็จ รัฐบาลจะเหลืออะไรอ่ะคุณพัชระ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยคุณต้องทำไงได้ให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้ให้สม่ำเสมอ แต่ไม่ใช่การที่มาแจกเงินเป็นงวดๆอันนั้นมันเป็นการกระตุ้นได้แค่ชั่วคราวแต่วันนี้ปัญหาของเราเนี่ยเราไม่ใช่มีปัญหาเรื่องการบริโภคเรามีปัญหาคือเราไม่มีตังค์ เพราะเราติดกับดักหนี้หมดนะแล้วโรงงานย้ายฐานการผลิตใช่ไหมการค้าขายแย่ลงขนาดร้านอาหารแถวบรรทัดทองยังเจ๊งกันเป็นแถวเนี่ยแสดงว่ามันไม่มีกำลังซื้อไง เพราะนั้นคุณจะต้อง เพิ่มกำลังซื้อโดยอะไรวันนี้เงินในประเทศมันแห้งคุณต้องดึงการลงทุนครั้งใหญ่เข้ามาในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโครงการขนาดใหญ่ๆเพื่อที่อะไรให้เกิดการลงทุนทั้งตอนที่สร้างและก็ตอนที่เมื่อสร้างเสร็จ แล้วก็เพื่อเพิ่มศักยภาพของประเทศ นะให้คนเนี่ยมาลงทุนจะได้มีการสร้างงานสร้างอาชีพคุณพัชระ แล้วจากนั้นเนี่ยเพราะถ้าประชาชนเนี่ยเริ่มมีรายได้ส่วนหนึ่งก็จะมาใช้จ่ายส่วนหนึ่งใช้หนี้ไอ้เจ้าสัวก็จะเริ่มฟื้นไอ้พวกนักธุรกิจก็จะเริ่มฟื้นเพราะประชาชนเริ่มมีแรงซื้อเพราะประชาชนเริ่มมีแรงซื้อนักธุรกิจทำได้แล้วธุรกิจก็จะไปใช้หนี้ตัวเองถูกไหมครับ อีกส่วนหนึ่งก็เอามาผลิตของขายต่อ สุดท้ายแล้วถ้าสองส่วนนี้มีก็จะไปเสียค่าธรรมเนียมค่าภาษีให้กับรัฐบาลรัฐบาลก็จะมีเงินไปจ่าย ไปจ่ายหนี้ ทำให้หนี้มันลดลงเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นวัฏจักรของเศรษฐกิจไทยว่าประชาชนเนี่ยสำคัญสุด
ครับ
นะบางคนคิดว่าเฮ้ยต้องให้เจ้าสัวอยู่ได้
อืม
ไม่จริง ประชาชนต้องอยู่ได้เจ้าสัวมันถึงอยู่ได้เพราะเงินเนี่ยมันไหลจากที่ต่ำไปที่สูงคือไหลจากคนจนขึ้นไปหาคนรวย ใช่ไหมไอ้เงินคนรวยมันไม่มีทางหล่นมาถึงคนจนหรอกคุณพัชระ อันเนี้ยแต่ว่าเราจะทำนั้นได้เนี่ยวันนี้ประเทศเราเนี่ยอันดับคอร์รัปชันเนี่ยมันหล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมถามว่าประเทศที่มีการคอร์รัปชันสูงขนาดนี้มีการซื้อเสียง โดยที่ไอ้คนซื้อเสียงเนี่ยได้มาเป็นรัฐบาลเนี่ยมีการจับบ้านใหญ่บ้านอะไรของมันเนี่ย คุณคิดว่าไอ้คนต่างชาติเขามองเนี่ยเขาอยากจะมาลงทุนในประเทศที่ กูต้องจ่ายรายทางตลอดตั้งแต่ขอใบอนุญาต นะใครจะมาลงทุนเพราะฉะนั้นกฎหมายคอร์รัปชันต้องแรงที่ผมบอกอ่ะต้องประหารชีวิตทั้งผู้ให้ผู้รับอ่ะแล้วโทษประหารโทษจำเนี่ยจะต้องไม่มีการลดโทษ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อกฎหมายตัวนี้แรงแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมคุณพัชระ
อืม อา
โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างสมมุติว่าคดีคอร์รัปชันเนี่ยอาจจะต้องมีการแซงคิวหมายถึงว่ามึงคอร์รัปชันไอ้พันล้านกับหมื่นล้านไอ้หมื่นล้านมึงต้องรีบขึ้นมาตัดสินก่อน ไม่ใช่เรียงคิวไปแล้วก็หมดอายุความถูกไหมครับ
อืม อืม
แล้วโดยเฉพาะ ต้นน้ำอย่างตำรวจเนี่ยคุณต้องปรับปรุงขนาดใหญ่ รวมถึงอัยการรวมถึงปปงปปชเนี่ยคุณอาจจะต้องเลือกต้องกำหนดที่มาที่ไปใหม่คุณพัชรา แล้วสำหรับหน่วยงานพวกนี้ที่ตรวจสอบคอร์รัปชันเนี่ยถ้าคุณผิดนะมาตรา157โทษประหารชีวิตเหมือนกันนะคุณพัชรา
ครับ อืมแล้วก็ต้องไม่ลดโทษด้วยนะครับ
ใช่นั้น
อืม
ผมท้าเลยประเทศเรานะนี่ขนาดนี้ถ้าคุณไม่ทำอะไรรับรองว่าล้มทั้งยืน ไม่มีทางรอด
อือฮึ ครับ
นะครับ
เอาล่ะโอกาสหน้าถ้ามีจังหวะปุ๊บได้ขยายผลเรื่องพวกนี้ต่อไปนะครับ